ผู้มีอะไรก่อนกิตติมศักดิ์
กรรมการแบบ wisdom ส่งตรงมาจาก
wisdom ไม่หรอ
wisdom
แบบ wisdom
wisdom ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างมาจากไหนนี่
ก็มาจากไอมาจากลาว
แก่เพื่อนฉ่ำเลย
ไอมาจากลาวไม่งานน้องต้องให้เกียรติ แล้วจะบอกว่าวันนี้นะครับโตเกียวมิวสิกนะครับ เวทีชีวิตนะครับ พี่ดิวก็มาเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์แบบว่าสูงส่งในการตัดสินนะครับทุกคน
ใช้อะไรตัดสินวันนี้
ฮะ
ใช้อะไรตัดสิน
ใช้สมองและสติปัญญาและที่สำคัญก็คือ ดูตามหน้างานเลยใครใครปังคนนั้นเอาไปเลยครับ
ไหวบ่ไหวก็ว่าจะได้ตัดสินเถอะ
เดี๋ยวพี่ดิวไหว้พ่อพระพิฆเนศนะครับ หรือว่าอย่าง
ไม่แล้ว
คือรอแท้
เอาอะไรได้
วันนี้น้องชายแบบหล่อสุดๆ แล้วชุดนี้พี่ดิวใส่มาแล้ว3 วัน
ก็ได้คนมันดูดีใช่ไหมก็ดูดีบนลานสิมันอันบาสามมันสี่บ้านทอง
ให้ไอ้ไหวขอพรบ่
จุดทูปไหมจ๊ะ
เอามือนี้ไอ้ว่าได้ขึ้นร้องเพลงไอ้คือสิขอพร
เอาก็ขอให้เห็นตัวอย่างมันหลาบเลยเดี๋ยวคนจะเป็นหลายตัว
พี่น้องฝากน้องซ้ายในเด้อฝากน้องซ้ายพี่ดิวในเด้อฝาก support นางแน่นะครับ ช่วงนี้นางเฮ็ดงานหลาย เวลาพักผ่อนกับบอมีนะครับ ฝากในเด้อพี่น้องโตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้องนะครับ ตอนนี้ค่าคอนเสิร์ตกับบอแพงพี่น้องจ้างได้นะครับ เบอร์สิขึ้นให้มองนี่เนาะพี่น้องนะครับ support กันแล้วกัน
แม่เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นก็จะมาเอาคิวคอนเสิร์ตจะคิวกับแบบบุญบ้านบุญยังกระจ้างไปเด้อ
แมน แมนพี่น้องเอาขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องมี
เออก็จังว่าล่ะ
เอาว่าไว้เลยเนี่ยขึ้นบ้านใหม่โตเกียวมิวสิกไอดิว
ไปเก็บบัตรกันบ่ได้ แพงเด้อ
แมน ขึ้นบ้านใหม่อีกหลังเดี๋ยวพี่ดิวเอาเลยโตเกียวมิวสิกล็อกคิวอยู่แล้ว เพราะว่าขึ้นบ้านใหม่มันไม่ได้แบบ
เสร็จ ใกล้เสร็จยัง
ยัง
โอเคเอาไหวเพิ่มก่อน
ทำหลังหนูหนูก็ต้องเสร็จก่อนไหม
ทำก่อนก็มาเนี่ย
แต่ว่าของ หนูทำก่อนพี่ทำหลัง
อ๋อ
หลังหลังน้อยๆอยู่ห่างกันกับหลังไง
หลังแล้วที่ใส่นี่ อ๋อหลังป้า
ครับไอไว้ ให้กรรมการกิติมศักดิ์คนนี้ทำงานราบรื่นขอให้โตเกียวมิวสิกเลื่องลือระบือไกลขอให้ดังปังเฮงลังดังรวย ทุกๆ อย่างขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ด้วยน้องวีผู้ย่านฟินแลนด์แล้วก็พี่ดิวธีรพันธ์แล้วก็พร้อมทีมงานที่อยู่ใน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับสา
ภาษาซีรีส์เพิ่นอยู่ห้องแต่ EP แรกกูได้นี่
บอก
เป็น
เอาปากทูบ ตอนนี้หนูทำอะไรบ้าง
ตวันเอาวันนี้เอาแค่วันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนไหม
แคบหมูบอก เอาแค่วันนี้
ถ้าพูดทั้งหมดก็จะ
วันนี้วันนี้
ชั่วโมงหนึ่ง วันนี้ก็จะมีนะครับผม การแข่งขันของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแบ่งออกเป็น4ทีม
ครับผม
แล้วก็เราก็เลยคิดว่าเราเชิญใครมาดีนะ ตอนแรกพี่ตุ๊กกี้อาจจะมาแต่ว่ามาไม่ทัน
ครับ
บินมาไม่ทันไปบินไม่ได้ก็เลยเป็นการเลื่อนออกไปก่อนก็เลยมีพี่ดิว
ครับ
เฮียหน่อยหมอลำไอดอลแล้วก็นานุ่น เรา
กรรมการกิตติมศักดิ์
เอาคนเก่งด้านคนละด้านอันนี้เขาเก่งด้านของพี่ดิวคือทุกคนก็รู้อยู่เนาะขายของขายของ
แต่เชื่อไหมความรู้
ครับ
ได้มาเงาะบ่
ง้อมาให้ครับ เพราะว่ารอบนี้บ่เฮ็ดเข่าครับ
ของหวาน
เพราะว่าเห็นมาผลไม้บ่มีก็เลยเฮ็ดผลไม้
ไม่มาเงาะเนื้อมันเงาะเต็มเลย วันไม่เถ่าผมก็พ่อเถ่าผมมันเอาบังเงาะมา เลิศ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 มาเด้อพี่น้องมาเด้อ รถจะน่าอยู่ใส่บัตรนี่
มัน40ไหม
<laughs> มากกว่า40ไหมคะ
มากกว่า40
ต้องบอกว่าดีกรีครูคือแชมป์ปีที่แล้ว ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ลูกทีมไม่เหมือนเดิม
ใช่ลูกทีมเปลี่ยนหมดเลยยกเว้นครูชินจังคนเดียว
เปลี่ยนหมดเลย เดี๋ยวนะ มีแค่ครูนะที่แชมป์นอกนั้นมีใครแชมป์บ้าง เป็นยังไงบ้างสำหรับปีนี้คะซีซั่น2
จริงๆสำหรับโจทย์รอบนี้
ครับ
ก็ค่อนข้างยากเนื่องจากว่าสมาชิกในทีมเป็นผู้ชายหมด
โอ๊ย
แบบว่าเหมือนแบบค่ายทำเส้นมากค่ะว่าดิฉันจะต้องทำโชว์แบบไหนให้มันตอบโจทย์ชายทั้ง5คนให้มันได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อนข้างยากจริงๆค่ะในรอบนี้
ค่ะ แล้ว ทำมาแล้วออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าประทับใจในศักยภาพของศิลปินทุกคนเนาะที่กล้า challenge สิ่ง